สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยเปลือกไข่กันจ้า อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมี เปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่ที่ป้าตุ๊ล้างแล้วก็ตากแห้งแล้วนะคะวันนี้ป้าตุ๊จะใช้ประมาณสิบฟองค่ะ ในเปลือกไข่นะคะเขาจะมีแคลเซียมสูงค่ะช่วยทำให้พืชงอกงามและเจริญเติบโตได้ดีนะคะสามารถไล่มดไล่แมลงไล่หอยทากหอยเจดีย์ได้อย่างดีเลยจ้า แล้วก็มี ชูรสจ้ะหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะนี่ก็จะเร่งการเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลให้กับต้นไม้ได้อย่างดีเลยนะคะ วันนี้ป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ย ใส่แก้วสารพัดนึกกันค่ะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้กับแก้วสารพัดนึกแล้วก็พืชผักสวนครัวนะคะ ไปดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยจ้า วิธีทำของป้าตุ๊ค่ะครกมาเลยเดี๋ยวเราก็มาตำเปลือกไข่กันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะตำเลยนะคะตำให้เขาละเอียดเลยค่ะ พอเขาละเอียดแล้วนะคะเพื่อนๆป้าตุ๊ก็จะตักใส่ถ้วยเลยจ้า ป้าตุ๊ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้าตุ๊จะนำเปลือกไข่ไปคั่วนะคะเพื่อนๆไปจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคั่วกันเลยค่ะ ป้าตุ๊ก็จะนำเปลือกไข่มาคั่วนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยจ้า เราก็จะคั่วเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ให้เปลือกไข่ไหม้เลยค่ะ กลิ่นเขาก็จะแรงหน่อยนะคะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆ พอเขาไหม้แล้วนะคะ ได้ที่แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หน้าตาเปลือกไข่คั่วป้าตุ๊ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ป้าตุ๊ก็จะพักให้เขาเย็นก่อนค่ะ พอเขาเย็นแล้วนะคะ ป้าตุ๊ก็จะใส่โมโนโซเดียมกลูตาเมตของเราหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า ถ้าเราทำไข่ประมาณยี่สิบฟอง เราก็ เราก็เพิ่มไปเป็นสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ประมาณสิบฟองป้าตุ๊จะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะจ้า นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้รับรองค่ะ เร่งการเจริญเติบโต ไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยนะคะ สูตรนี้จะใช้ได้ประมาณ สิบห้า วันต่อครั้งนะคะ ไปจ้า เดี๋ยวเรานำไปโรยแก้วสารพัดนึกของเราเลยจ้ะ พร้อมกับผักสวนครัวเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ เราจะมาใส่ปุ๋ยน้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ กำลังแตกพุ่มแตกกอ ลายสวยเด่นชัดเลยค่ะเพื่อนๆ ลำต้นเขาแข็งแรงมากเลยนะคะ ก้านตั้งใบสวยเลยค่ะ ป้าตุ๊ก็จะใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่เราจะโรยๆรอบกระถางไปเลยค่ะ โรยลงไปเลย พอโรยเสร็จนะคะ ป้าตุ๊ก็จะรดน้ำตามไปเลยค่ะ ลดลงไปเลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้ก็จะเร่งการเจริญเติบโตให้กับน้องแก้วสารพัดนึกนะคะ แตกหน่อแตกกอได้อย่างดีเลยค่ะ ลำต้นตั้งแข็งแรง ใบเงาสวยกันเลยจ้า ไล่มดไล่แมลงไล่หอยทากกันเลยจ้ะ ลดเลย ฟอร์มเขาสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆสะระแหน่จ้าเพื่อนๆ กำลังแตกยอดออกเลยนะคะ เราปลูกไว้ทานเองค่ะเพื่อนๆ ป้าตุ๊ก็จะใช้ปุ๋ยเปลือกไข่สูตรของป้าตุ๊นะคะ โรยลงไปเลยจ้า โรยลงไปเลยนะคะ โรยไปรอบๆกระถางเลยค่ะเพื่อนๆพอเราโรยเสร็จนะคะ เราก็รดน้ำเปล่าตามเลยจ้ารดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมีสะระแหน่ไว้เก็บทานเลยนะคะ ปลูกเองทานเองอร่อยค่ะปุ๋ยสูตรนี้ไม่มีอันตรายนะคะเพื่อนๆ มีแต่ประโยชน์เลยจ้าสิบห้าวันเราก็ใส่ทีนะคะ กระถางนี้ผักชีจ้ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ กำลังน่าทานเลยค่ะเราก็จะโรยปุ๋ยของเราลงไปเลยนะคะรดน้ำตามเลยจ้าหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ ผักแพงมากค่ะ ต้นนี้น้องเขาเป็นตัวผู้นะคะเพื่อนๆ ใบเงาสวยมากเลยใช่ไหมคะ ใบกำลังใหญ่เลยค่ะ ลายก็ชัดเจนเลย ลำต้นเขาแข็งแรงมากเลยนะคะ ป้าตุ๊ก็จะใช้ปุ๋ยเปลือกไข่เรานี่แหละค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ โรยไปรอบๆกระถางเลยนะคะ แล้วก็รดน้ำตามเลยจ้า สูตรนี้ สิบห้าวัน ทำครั้งเลยนะคะ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำใช้ดูกันนะคะ ป้าตุ๊ทำแล้วใช้เห็นผลจริงค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ของป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ